สวัสดีครับอยู่กับผมช่องน้องภักดี channel ครับ วันนี้น้องภักดีมาออกกำลังกายครับ ตอนนี้กำลังเก็บหญ้าเพื่อจะไปให้พี่วัว ได้ยังหญ้านะ ไปแล้วครับหญ้า ไปให้วัวน้อยลูก ทำไมลูกไม่กินอ่ะ หญ้ามันไม่เขียวอ่ะ 5 ตัวครับ นี่วัวน้อย เอาให้วัวน้อยลูก นี่น้องภักดีไปเอาหญ้ามาให้วัวน้อยครับ ไหนลูก เดี๋ยวพ่อให้ นี่ได้กินแล้ว พี่วัวน้อย หญ้าอ่อนครับย่ำนี่ พี่วัวมากินหญ้าที่คลองภักดีครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
<laughs>
ตัวใหญ่ตัวตัวใหญ่ตัวตัวตัว
เอามันจะชนแล้วนะเอาเขามาแล้วนะ
ตัวใหญ่ตัวตัวใหญ่ตัว ตัวใหญ่ตัวตัวใหญ่ตัว ตัวใหญ่ตัวตัวใหญ่ตัวตัวใหญ่ตัว
โอ้ ตัวใหญ่ล่ำบึกเลย
ลำบึกตัวใหญ่ตัวตัวใหญ่ตัวตัวใหญ่
โอ้เขาใหญ่เนี่ย น่ามันชนไหมลูก เอาชนนะ
ตัวใหญ่ตัวตัวใหญ่ตัว
ไปดูวัวน้อยปะ วัวน้อยยังไม่มีเขา วัวน้อยดัง
เนี่ยเอายาให้
หญ้าไม่ค่อยมีแล้ว เออลูกเก็บหญ้าก่อนข้างล่าง นี่ไงนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยว แถวนี้มันก็แซ่บแล้วนี่ นี่
มันไม่
พอดีให้พอดีวัวเอาหญ้าให้วัวครับ
โอ้
ลูบหัวเบาๆ นี่ <laughs>
ไอศครีม
อ้าวมีลุงไอศครีมมาด้วย
กินไอศครีม
มาดูวัวแล้วจะไปกินไอศครีม โอ้โหย ไปเลยลุงไปเลย
กิน
นี่ครับมาออกกำลังกายแล้วกินไอศครีม
อยากกินไอศครีมอ่ะ
โอ้โห จะผอมได้ไง
ลุงเปิดไอศครีมให้หน่อย ลุงเปิดไอศครีมให้หน่อย
เอารอกับลูกเดี๋ยวลุงเปิดให้
เอาตัวนี้
มาวิ่งออกกำลังกายได้กินไอศครีมครับ นี่ ซอสเด็ดเลย พี่วัวมันจะตัวอ้วนๆ
จะไปแล้วเหรอ
<laughs>
งำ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 
พี่วัวไม่กินในลูกไอศครีมอ่ะ <laughs> น่ะน่ะน่ะสนใจแล้ว
อยาก
ให้มันนะมันเลียแล้วลูกน่ะนะแม่เลียบลิ้นออกมาด้วย
มากินกดติดตามทางใจช่องวันนี้นะคะเดี๋ยวพบใหม่นะคะบ๊ายบายเสือครับ อ๋อไม่กินมันตด วัวตด
อะไรไหม
เมื่อกี้วัวตด